หน่อยเป็นไงบ้างครับ
ก็วันนี้มาเปิดตัวเนอะกับผลิตภัณฑ์ใหม่เลยค่ะของมิลเล่เป็น product ของ Line Skin Care ค่ะ ซึ่งหนูก็ได้ทดลองใช้แล้ว แล้วก็รู้สึกว่าแบบหน้าใสขึ้นดีขึ้นมากๆ ขอบคุณที่ลูกค้าเชิญหนูมานะคะ
ที่จริงที่จริงการทดลองพอเขาได้ทดลองใช้จริงๆแล้วผลิตภัณฑ์มันตอบโจทย์ชีวิตยังไงอ่ะ
ตอบโจทย์ค่ะ เพราะว่าหนูเป็นคนแต่งหน้าทุกวันเลยอ่ะช่วงนี้ก็จะออกงานเยอะหน่อยใช่ไหมคะ ผิวมันจะค่อนข้างแบบแห้ง
อืม
แล้วพอใช้ product เขาอ่ะจะรู้สึกได้ว่าผิวมันชุ่มชื้นขึ้น
อ่า
แล้วมันจะมีแบบเขาเรียกว่ารอยแห้งแล้วมันจะมีริ้วรอยเล็กๆอะค่ะ มันก็ตื้นขึ้น
อ่าที่จริงแล้ว
มันขายของเลยอะ
ตัวญดาเองมีความมีมีเคล็ดลับในการดูแลตัวเองยังไงอ่ะเพราะเราทำงานหนักพอสมควรเหมือนกันเออเคล็ดลับความสวยของเราเนี่ย
ค่ะ ก็ เอ่อ นอนวันละแปดแก้ว
ไปไป
อ๋อ
น้ำกินน้ำค่ะกินน้ำค่ะแต่ถ้านอนต้องแปดชั่วโมงค่ะ
อ๋อกินน้ำอ๋อ <laughs>
<laughs> นอนละแปดแก้วนอนวันละแปดแก้วนี่คืออืมเล่นมุก
เล่นมุกปกติก็ดูแลตัวเองโดยการที่ดื่มน้ำเยอะๆค่ะ เพราะว่าหนูรู้สึกว่าผิวอะพอเราเจออากาศประเทศไทยแล้วเราโดนแดดเยอะมลภาวะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ กินน้ำก็ช่วยได้มากๆค่ะ หาคุณหมอคุณหมอก็ช่วยนะคะ
เออเอาเอาฝากมิลเล่หน่อยญดา
ค่ะก็ฝากกับผลิตภัณฑ์แล้วก็ Product ของมิลเล่ด้วยนะคะ ซึ่งเป็นตัวใหม่ล่าสุดเลย จะบอกว่าวัยรุ่นอย่างพวกเราเนี่ยจำเป็นต้องดูแลตั้งแต่อายุเท่านี้เลยค่ะ จะได้แบบสวยแล้วก็อ่อนเยาว์ในระยะยาวนะคะ
อ่ะช่วงนี้ก็เป็นช่วง Golden Golden Hour ของญดาเหมือนกัน
เมื่อเช้าหนูนั่งมอเตอร์ไซค์ไปอีเวนต์
อ่าเห็นไหม
ไม่เรียกว่าสาวฮอตใช่ไหม
กำกำลังฮอตมากช่วงนี้เป็นไง
ค่ะ คือวันเนี้ยเป็นวันที่วันศุกร์รถติดแล้วก็ฝนตก หนูก็แบบไปแบบกลัวจะไป late จริงๆอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยคุณแม่ก็เปิดประตูให้หนูแล้วยัดเงินสดใส่มือแล้วก็บอกว่าไปหารถเอาข้างหน้าเลย
เอาขนาดนั้นเหรอ
ใช่ค่ะ หนูนั่งมอเตอร์ไซค์
ตื่นเต้นไหมนั่งมอเตอร์ไซค์
ตื่นเต้นค่ะ กลัวหล่น กลัวหล่นด้วยค่ะ แต่ว่าปลอดภัยค่ะ หนูปลอดภัยดี แล้วก็ผมที่เซ็ตไว้เมื่อเช้าฟูแบบฟูมากค่ะ
พี่พี่วินก็จำได้ไหมว่าเป็นเรา
ไม่รู้เหมือนกัน
เป็นครั้งแรกไหมคะที่
ถ้าถ้าเขาจำได้เขาจะลดให้หนูไหมคะ
เออเราต้องบอกเขาไงว่าเออเป็นส่วนลด
ต้องแนะนำตัวเหรอคะ
เออใช่
ช่วงนี้วิ่งวันหนึ่งวิ่งกี่งานเนี่ยช่วงเนี้ย
เนี่ยเออช่วงวันวันนี้คือออกงานอีเวนต์เยอะมากช่วงนี้ออกกันติดติด
ค่ะ วันนี้สองงาน
เออเป็นไงกับการทำงานที่ต้องออกงานติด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 กันทุกวันแทบไม่มีเวลาพักอะไรอย่างเงี้ย
ก็ดีใจอยากให้ลูกค้าจ้างอีกเยอะๆค่ะ พรีเซนเตอร์ก็เข้าได้เลยค่ะ
ร้อนเงินนะช่วงนี้
ฮะ
ช่วงนี้ดูแบบ
ทำงานเหมือนร้อนเงิน
ไม่เก็บเงินเก็บเงินไว้ทำอะไร
ทำไม เออเดี๋ยวเก็บเงินทำอะไรเก็บเงินทำอะไรคือทำงานเหมือนร้อนเงินขนาดนี้
ค่ะ ไม่ก็คือเราก็กำลังแบบอ่าให้ที่บ้านอยู่ค่ะกำลังอยากจะปิดบ้านปิดรถค่ะ
อ๋อ
อยากปิดเร็ว
เอ็นดูเลยเอ็นดู
กับกับกับกระแสที่ที่กระแสที่กำลังฮิตมาตอนนี้ญดาตั้งรับทันไหมเอาจริงๆลูก
ๆ
เหมือนทั้งงานอีวงอีเวนต์ก็คือวิ่งเข้ารัวๆเลยอ่ะ
ก็ช่วงนี้หนูคอแข็งๆหน่อยใครเรียกไม่ค่อยหัน
ใครเรียกไม่ได้
ล้อเล่นล้อเล่นค่ะ
ยังเข้าได้อีก
ยังเข้าได้อีกเรื่อยๆค่ะ ยังได้เรื่อยๆเลย
เออความรู้สึกของเราเป็นไงบ้างอ่ะพอเห็นว่าเอาพอถึงจุดหนึ่งที่เราต้องมาทำงานเยอะขนาดนี้แล้วแบบเออกระแสชื่นชมเราก็มาถาโถมมาอย่างอย่างเรา
หนูจะบอกว่างานที่หนูออกแบบตอนเนี้ยค่ะ
พอสมควร
แบบอีเวนต์หรือถ่ายโฆษณาค่ะ สบายมาก เพราะหนูออกกองแบบกองถ่ายมาตั้งแต่ตอนเด็กๆ แล้วอันนั้นคืองานแบบเหนื่อยกว่านี้มากๆค่ะ งานนี้สำหรับหนูก็เลยสบายเลย มีแค่หนูต้องแบบไปสู้ชีวิตกับการจราจรนิดนึงค่ะ
ภูมิใจกับมันไหมกับสิ่งที่เราพยายามเฝ้าทำมาตลอดจนถึงวันนี้มันมันมีผลสำเร็จในระดับหนึ่งแล้ว
โอ้ภูมิใจมากค่ะ นี่ถ้านับเป็นปีจริงๆก็คือสิบกว่าปีแล้วสิบถึงสิบเอ็ดปีแล้วที่อยู่ในวงการมา แล้วก็การเดินทางของหนูมันนานมากๆอะค่ะ ซึ่งพอวันนี้มันมาถึงก็รู้สึกว่ามันคุ้มค่ากับการรอคอย
อืม
คุณแม่หนูภูมิใจที่สุด
อ่ายากไหมอ่ะพอพอมาถึงจุดนี้แล้วจริงๆ
ยากมากค่ะ ยากมากไม่ง่ายเลยแบบหลายคนอาจจะได้เห็นในมุมที่มันประสบความสำเร็จแล้ว แต่ว่าจริงๆแล้วเบื้องหลังก่อนที่มันจะสำเร็จนะคะ มันผ่านอุปสรรคเยอะแยะแบบหลายอย่างมาก ซึ่งหนูก็สู้ชีวิตพอสมควรค่ะ ชีวิตก็สู้หนูกลับสู้กันไปสู้กันมา
เออเออมีเหนื่อยบ้างไหมวันเจอเราสู้ชีวิตชีวิตสู้กลับขนาดเนี้ย
เหนื่อยค่ะเหนื่อยแต่ว่าไม่เป็นไร เพราะว่า
เออ
เห็นเงินในบัญชีมันขึ้นแล้วหนูสบายใจ
อ่า
แต่ลูกพีเดบิวเดบิวเราก็คือมาหมดทุกทางเหมือนกันนะเริ่มตั้งแต่ตัวน้อยๆเลยอ่ะ
อะไรนะคะ มา
พีเดบิวเราที่เราหลายหลายคนขุดมาค่อนข้างเยอะเลย
อ๋อ ใช่ เรียกว่าเจอกับคนในวงการแทบจะทุกคนเลย เพราะว่าเหมือนเราเริ่มต้นมาตั้งแต่เด็กๆแล้วพี่ๆแต่ละคนเขาก็แบบอ่ะมาเจอกับเรามาจอยกัน นิดหน่อยค่ะ แต่ก็เยอะอยู่
เอออย่างการเลือกการทำงานของญดาต่อไปในอนาคตเนี่ยเราจะเลือกงานยังไง เพราะว่าเราแบบว่า
ของหนูก็คือ ถ้าเป็นเรื่องบทอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูก็จะเริ่มเริ่มดูบทที่เรารู้สึกว่ามันแบบอยากให้เราทำงานแล้วเราสนุกแบบมีไฟอยากที่จะทำงานอย่างเงี้ยค่ะอย่างบทไหนที่เรารู้สึกว่าแบบเราอาจจะเคยแบบเล่นมาแล้วหรืออะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะอาจจะยังแบบยังไม่รับอะไรอย่างเงี้ย
มีเข้ามาเยอะไหมญดาเออมีคนเสนอยื่นบทมาให้เราเยอะไหมแบบว่าโอ้ช่วงนี้เออ
เยอะค่ะเยอะ ส่วนมากเป็นภาพยนตร์ค่ะ
เราจะมาสายภาพยนตร์ไหมงานละงานละครจะจะรับไหมเอาจริง
รับค่ะเพราะว่าแฟนๆอยากดูละครอยู่
ๆเออมีบทไหนที่อยากเล่นเป็นพิเศษไหมสำหรับญดา
อยากเล่นบทเป็นน้องเป็นน้องตัวเล็กๆน่ารักน่ารัก คนเห็นหนูในบทแบบโหดๆเยอะมาก
บทเออใช่
ยังไม่เคยเห็นในมุมที่หนูเป็นน้องตัวจิ๋วๆอะค่ะ
เป็น
มาหรือยังคะมีมายังคนที่ส่งมาหรือยัง
อืม
ยังค่ะ
เสนอขาย
มีแต่บทโหดๆ
เออ
อ่า
Girl Love มีคู่จิ้นได้ไหม
<laughs> ฮะ
เธอ love ของเธอ มัน
Girl Love เนี่ยมีคู่จิ้นได้ไหม
เธอมันก็แรงอยู่นะ
เออ
เคมีเธอเคใจเธอก็แรง
หรอ เคมีสาธารณะหรอ
เออเออเคมีเออเคมีสาธารณะอยู่เออ
เออเคมีเธอก็แรงอยู่นะ ยาแบมก็ยังอยู่
สนใจไหมถ้าเกิดว่ามี Girl Love ติดต่อมาอะไรเงี้ย
เป็นยูริเหรอคะ
เอาเป็นยูริใช่เพราะที่กระแสกำลังมาด้วยช่วงนี้
เออ
ไม่ติดเลยรับได้ ก็มีติดต่อมาบ้างแล้วค่ะ
อ้าวจริงเหรอติดต่อมาบ้างแล้ว
ใช่มีบ้างแล้วค่ะ
พิจารณายังไง
ฮะ
พิจารณายังไง
เราคิดเออเราคิดยังไงที่เขาติดต่อมา
ก็ ดูบทก่อน
อ่าอ่า
ติดต่อมาสองที่
อ๋อ
มีโอกาส มีโอกาสไหมมีโอกาสไหม
มีโอกาสจะได้เห็นญดาไหม
ยังไม่เห็นบทเลย
อ๋อแต่เขามีมีคนติดต่อมาแล้ว
ค่ะ ใช่ค่ะแต่ถ้ามีโอกาสรับแน่นอนค่ะอยากเล่นค่ะ
อ่าถามถึงธุรกิจเราบ้างดีกว่าที่มีการเปิด อ่ะ มันเริ่มจากอะไร
เราเรื่องธุรกิจ
ธุรกิจเราเครื่องประดงเครื่องประดงประดับอ่ะเราช่วยเราขายของเต็มที่
ช่วยน้องขายของอีกแล้วเหรอ ใช่ เก่งมากน่ารักที่สุด
อ่ะไป
นี่จะสัมภาษณ์คู่อยู่แล้วไปก็จะ
ค่ะ <laughs> จะเข้ามาอยู่กับหนูอยู่แล้ว
จะเข้ามาเข้าในเฟรมอยู่แล้ว
เราช่วยขาย
เออ
ไม่นั่นของเคมีอะค่ะยู
หนูมีร้าน หนูมีร้าน ชื่อร้านว่า Today Miss You ค่ะ เป็นร้านแบบขาย accessory น่ารักน่ารัก ส่วนมากก็เป็นแฟนๆ หนูนี่แหละค่ะที่มาช่วยกันอุดหนุน เพราะว่ามันจะมีของแบบกระจุกกระจิกอย่างเช่นแบบสายห้อยโทรศัพท์ แล้วก็เสื้อหมวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ช่วงนี้จะช่วงนี้ขัดยอดออเดอร์สูงขึ้นไหมฮะ
สูงขึ้นค่ะขอบคุณนะคะ
อ่า
หนูเริ่มรู้สึกว่าแฟนคลับเขาจะรำคาญหนูหรือเปล่า เพราะหนูอะเหมือนแบบว่าเราทำงานแต่เด็กใช่ไหมคะ แล้วเราก็ไม่ค่อยมีเพื่อน พอเราเจอคนที่เขาแบบอยากมาเล่นกับเรา หนูจะดีใจมากค่ะ แล้วจะวิ่งเข้าหาพวกเขา
แรกๆแฟนๆตกใจอยู่เหมือนกันนะที่เรา
<laughs> ใช่ค่ะ ตอนนี้ชินแล้ว
ฝากฝากฝากผลงานของยดากันนิดเนี่ย
ฝากผลงาน ก็ฝากด้วยนะคะกับซีรีส์สืบสันดานนะคะ on air ทาง Netflix คือถ้าใครไม่ดูเนี่ย มันไม่ได้แล้วค่ะ คือต้องดูแล้วตอนนี้คือห้ามพลาดเลย เพราะว่าเขาคุยกันทั่วบ้านทั่วเมืองนะคะ
ผลงานยังอื่นดีไหมฮะยดา
ฮะ ผลงานอย่างอื่นก็ก็ใครที่เป็นสายละครนะคะ รอติดตามผลงานละครหนูก็รอนิดนึงนะคะ ปีนี้จะมีถ่ายทำค่ะ แล้วก็สิ้นปีนี้มีภาพยนตร์ค่ะ จะได้ดูกันในโรงภาพยนตร์นะคะ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
เสิร์ชค่ะลูกถ่ายรูปไป
ยดามาทางนี้ก่อนลูก
ค่ะ